สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการยกเลิกนะครับในการเชิญเพื่อนเข้าในส่วนของกลุ่ม Line อัตโนมัติกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการยกเลิกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของ กลุ่ม Line กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของกลุ่ม Line แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปไปที่ในส่วนของขีดสามขีดนะครับ ที่เป็นในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าตั้งค่าอื่นๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณด้านล่างสุดนะครับ ก็ให้เราคลิกกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าอื่นๆกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า สมาชิกเข้ากลุ่มอัตโนมัติกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า สมาชิกเข้ากลุ่มอัตโนมัติกันนะครับ อันเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ใน หน้านี้ก็จะมีอยู่เมนูเดียวกันนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนในส่วนของปุ่มนะครับ เพื่อที่จะปิดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเอ่อทำการเลื่อนปุ่มกันนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ ก็ให้เราทำการอ่านรายละเอียดนะครับ เพราะว่าในส่วนของการปิดนะครับ เราไม่สามารถที่จะเปิดได้อีกแล้วนะครับ ก็ใช้สิทธิ์ให้คุ้มค่านะครับ ใช้เพียงครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะปิดนะครับ ก็ทำการเลือกปิดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของเอ่อระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของ ปุ่ม ที่จะเข้าอัตโนมัตินะครับ ก็ได้ทำการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงดังรูปประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเข้ากลับมายังส่วนของหน้า แชทของแชทในไลน์กลุ่มของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาส่วนของหน้าแชทในไลน์กลุ่มกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในระบบนะครับ ก็จะมีส่วนของความแจ้งขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการปิดในส่วนของการเชิญเพื่อนเข้ามาแบบอัตโนมัติกันแล้วนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในประมาณนี้นะครับ ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าเราสามารถทำได้เพียงครั้งเดียวนะครับ ก็ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับแนะนำวิธีการยกเลิกเชิญเพื่อนเข้ากลุ่ม Line อัตโนมัตินะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ